วินาทีชีวิตที่ชายแดน เสียงระเบิดตูมเดียวทำเอาแผ่นดินสะเทือน จู่ๆลูกระเบิดขนาด สี่สิบ มิลลิเมตร พุ่งแหวกอากาศจากฝั่งกัมพูชา มาตกโครมข้างฐานทหารไทยที่ศรีสะเกษ
ใช่ค่ะคุณเอก แล้วฟังคำตอบที่เขาตอบกลับมานะคะ เขาบอกว่าทหารใหม่เสียวินัยเลยยิงออกมาเฉยๆ นี่มันเรื่องล้อเล่นหรือตั้งใจยั่วยุเปิดศึกกันแน่ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเบื้องหลังที่มากกว่าแค่เสียงระเบิด แต่คือนัยยะของการเผชิญหน้าตามแนวชายแดนที่ตึงเครียดถึงขีดสุด
สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับผมเอกและคุณบี ในรายการที่จะเล่าทุกข่าวให้ถึงใจ วันนี้วันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชามันกลับมาร้อนระอุอีกแล้วครับ เมื่อช่วงสายที่ผ่านมาเวลาประมาณ สิบนาฬิกาสิบแปดนาทีเกิดเหตุไม่คาดฝันที่อำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษ
ในคลิปวิดีโอที่เราเห็นนี่ชัดเจนมากค่ะคุณเอก มีเสียงยิงดังฟิวแหวกอากาศมาเลย แล้วก็ตามด้วยเสียงตูม ตกที่บริเวณปีกขวาของฐานปฏิบัติการพลานหินแปดก้อน ซึ่งเป็นฐานของทหารไทยเรา
ที่น่าตกใจคืออะไรคุณบี ในคลิปที่ทหารกัมพูชาถ่ายไว้เองเนี่ย มันมีเสียงพูดเหมือนเขารู้กันอยู่แล้วว่าจะมีการยิง ไม่ใช่เรื่องอุบัติเหตุแน่นอน เพราะเขายังมีการตะโกนเตือนเรื่องแก๊สพิษกันเองในฝั่งเขาด้วย
พอทางไทยเราประสานงานไปถามว่านี่มันอะไรกัน คำตอบที่ได้รับจากผู้บังคับบัญชาฝั่งกัมพูชาก็คือ เป็นการกระทำของทหารชุดใหม่ ที่เพิ่งเข้ามาประจำการ แล้วเสียวินัยค่ะ เขาบอกว่าตักเตือนและกำชับไปเรียบร้อยแล้ว
เสียวินัย ยิงระเบิด สี่สิบ มิลลิเมตรมาตกข้างฐานเพื่อนบ้านเนี่ยนะคุณบี โชคดีที่กองทัพบกรายงานว่าไม่มีกำลังพลไทยบาดเจ็บ แต่ทางเราก็ไม่นิ่งนอนใจ พลตรีวินไทยสุวารี โฆษกกองทัพบก ระบุชัดเจนว่าเราจะดูท่าที ถ้าเขายังมีท่าทีก้าวร้าวหรือไม่สมเหตุสมผล เราพร้อมจะใช้มาตรการตอบโต้ทันทีแน่นอน
และถ้าจะบอกว่าครั้งนี้คือเรื่องบังเอิญหรือแค่ทหารใหม่ทำพลาด มันก็น่าสงสัยค่ะ เพราะก่อนหน้านี้มันมีการยั่วยุเกิดขึ้นครั้งแล้วครั้งเล่า อย่างเมื่อวานนี้ที่ช่องบกจังหวัดอุบลราชธานี ก็มีเหตุการณ์เผชิญหน้ากันสดๆร้อนๆ
ใช่ครับ ภาพในคลิปมันฟ้อง ทหารกัมพูชาถือระเบิดในมือ ถือปืนประจันหน้ากับทหารไทย ทหารไทยเราพยายามบอกให้เขาถอยไป แต่เขาก็ไม่ยอมถอยง่ายๆ แถมยังมีประเด็นเรื่องลวดหนามหีบเพลงอีก
ตรงนี้ก็น่าคิดนะคะ ทหารกัมพูชาพยายามจะเอาลวดหนามมากางในพื้นที่ที่ยังไม่มีข้อตกลงชัดเจน ทั้งๆที่ระดับผู้นำเขากำลังคุยกันอยู่ ทหารไทยต้องตะโกนไล่ว่า เก็บออกไป คอยเป็นไหม รอเป็นไหม เพราะฝั่งนั้นเขาฟังภาษาไทยออก
บรรยากาศตอนนั้นมันตึงเครียดมากครับ เพราะทั้งสองฝ่ายมีอาวุธครบมือครับ หลายคนมองว่านี่คือพฤติกรรมลอกเลียนแบบหรือเปล่า เพราะเห็นทหารไทยกางลวดหนามเพื่อกำหนดแนวลาดตระเวน ซึ่งไทยเรากางไว้ตั้งนานแล้วเพื่อความมั่นคง ทางกัมพูชาก็เลยอยากจะมาอ้างสิทธิบ้าง ทั้งที่เรื่องเขตแดนมันต้องรอการเจรจาระดับ เจ บี ซี
เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นว่าทำไมเราถึงต้องระวังตัวเป็นพิเศษ วันนี้ทีมข่าวเราได้ไปคุยกับอดีตทหารกล้า คุณบรรยงตั้งสุขะ อายุ หกสิบสาม ปี ที่เคยเสียขาซ้ายในสมรภูมิชายแดนไทยกัมพูชามาแล้วค่ะ
พี่บรรยงเล่าให้ฟังอย่างเจ็บปวดครับ ว่าในอดีตทหารกัมพูชาเคยแอบเข้ามาจับพ่อของพี่เขาไปเป็นตัวประกัน พอพี่เขากับเพื่อนทหารออกตามหา ก็พบว่ามีชาวบ้านไปเหยียบทุ่นระเบิดที่กัมพูชาลอบวางไว้จนเสียชีวิต
จังหวะที่พี่บรรยงเข้าไปช่วยกู้ร่างชาวบ้านออกมานั่นแหละค่ะ กัมพูชาเขาวางกับดักไว้ตามสูตรเลย คือไม่ได้วางแค่ลูกเดียว แต่เขาวางดักไว้อีกลูกใกล้ๆกัน พี่บรรยงเลยเหยียบเข้าเต็มๆ จนต้องสูญเสียขาไป
พี่บรรยงยืนยันกับเราเลยครับ ว่าจากประสบการณ์ที่เจอมา ทหารกัมพูชามักจะจงใจยั่วยุและไว้ใจไม่ได้ อย่างเหตุการณ์ที่พลานหินแปดก้อนวันนี้ พี่เขาก็ไม่เชื่อว่าเป็นเรื่องปืนลั่นหรือความผิดพลาด แต่มันคือความตั้งใจยิง เพื่อหวังจะยึดพื้นที่ตรงนี้มานานแล้ว
พี่บรรยงบอกชัดเลยนะคะว่า หลักการมันเป็นไปไม่ได้หรอกที่ปืนจะลั่นเอง ยังไงเขาก็ต้องตั้งใจยิงเข้ามาเพื่อดูท่าทีเราแน่ๆ
สุดท้ายนี้ แม้กองทัพไทยจะพยายามใช้ท่าทีประนีประนอมตามข้อตกลง จี บี ซี แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าสถานการณ์หน้าด่านตอนนี้มันเปราะบางเหลือเกินครับ เรายังคงต้องจับตากันต่อไปว่า ความเสียวินัยที่กัมพูชากล่าวอ้าง จะเป็นเพียงข้ออ้างเพื่อทดสอบความอดทนของไทยเราหรือไม่
ติดตามทุกความเคลื่อนไหวชายแดนได้ที่นี่ ข่าวเกาะกระแส วันนี้เราสองคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ